สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวของ Precon จาก Tarkir Dragonstorm Jeskai Striker นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรดตัวนี้กัน ก่อนอื่นเราไปดูcore deck ที่ Precon เขาใส่มาแล้วก็เราเลือกในส่วนนี้มาอัปเกรดกันนะครับ Commander เราจะใช้เป็นตัวของ Chico and Narset นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับ Flying Vigilance Cast Second Spell ถ้า Spell นั้น Target Permanent หรือ Player เราสามารถ Copy แล้วเลือก Target ใหม่ให้กับตัวของ Copy ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ Copy Spell จากเทคนี้เราจะได้จั่วการ์ดแทนนะครับ ก็คือในการ Cast Second Spell ของแต่ละ turn ของเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ Copy ก็ได้จั่วนะครับ ซึ่งในชุดเนี่ยก็ Stormkin Artist มาให้ ตัวแรกเนี่ยก็คือ Cast หรือ Copy Instant Sorcery Spell จะได้จั่วการ์ดส่วนตัว2เนี่ยจะได้ Treasure ก็จะเป็น key หลักในการฟาร์มของของเรานั่นเอง การ์ดใหม่ที่ให้มาตัวของ Adaptive Trading Post นะครับ ก็คือนอกจากตัวของ Chico and Narset ที่จะมา Copy ได้แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวช่วยในการทำ Copy Spell ให้เราด้วย เวลาเรา cast เนี่ย ถ้าต่ำกว่า 3 จะได้ charge counter นะครับผม จนครบ 3 ปุ๊บ จะไม่ได้ charge counter และ แต่ว่าเราสามารถกดนะครับ เอา 3 charge counter ที่อยู่บนตัวของ Artifact ตัวนี้ออกเพื่อที่การ cast Instant หรือ Sorcery ครั้งถัดไปเนี่ย เราจะได้ Copy การ์ดไปนั้นนะครับ แล้วก็การ์ด Spell นะครับ ที่เป็นตัว Instant ที่จะใช้เพื่อ Copy ได้นะครับ ก็จะมีของ Narset Reversal กับ Expansion and Explosion นะครับ ตัวนี้ Expansion and Explosion เนี่ยต้องเลือก cast ด้านใดด้านหนึ่งนะ ซึ่งเราก็จะได้ใช้ทั้งสองด้านเลย ตัวของ Expansion เนี่ยเขาบอกว่ามัน Copy Spell ที่ค่าไล่4หรือต่ำกว่า ซึ่งถ้าเราใช้ตัวของ Adaptive นะครับ Copy ตัวของ Expansion เนี่ย มันสามารถจิ้มตัวเองเพื่อให้มันเกิด Infinite Copy ได้ แล้วมันจะไป trigger ตัวของ Archmage กับ Stormkin ให้เราได้จั่วกับได้ Treasure รัวๆเลยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น combo ที่ใส่เข้ามาใน deck อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เพิ่มอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้การ Copy เข้ากับ Narset เนี่ย มันจะไม่เกิด Infinite นะ เพราะว่ามันยกขึ้นไปแล้ว แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่เสียมือแทน ก็ปรับหาจังหวะใช้การแทนนะครับ โอเค ต่อไปใบอื่นเนี่ยก็จะเป็นใบที่เป็นเป้าให้กับตัวของ Narset ได้ก๊อปนะครับ ก็จะเป็นใบที่มัน target แล้วจั่วนะ อย่าง Ancestral Vision เนี่ยมัน suspend ไว้นะครับผมเข้า turn เนี่ยถ้า trigger ขึ้นมันสั่งให้เราจั่วถ้าเราอยากจะได้ Copy ของมันนะครับ ก่อนที่ trigger การ remove เม็ด counter เม็ดสุดท้ายออกเนี่ย ให้เรา cast instant แทรกไปก่อน นะแล้วพอเม็ดสุดท้ายออกปุ๊บมันจะ cast ไอเนี่ยจะกลายเป็นการ cast ครั้งที่ 2 แทน เราก็จะได้จั่ว 6 ใบจาก Narset นะ พวกนี้ก็อยู่ใน deck อยู่แล้วนะครับผม Magma Opus เนี่ยครับทำหลายหลายอย่างเลยได้สร้างลูกได้จั่ว2ไล่8นะ ก็ไปคู่กับตัวของมังกรที่ถ้า cast non-creature spell เท่าไหร่ ได้ลูกออกมาพลังเท่านั้นอะไรเงี้ยครับได้ สองใบ ด้านตรงกลางกับด้านขวานะ ก็จะเป็นใบยิงแล้ว cast spell ฟรี หรือว่ายกแล้ว cast spell ฟรีก็คือถ้ามา copy สองตัวนี้ก็จะได้ cast spell ฟรีได้สองครั้งเลย ตัวของออร่าเนี่ย ตอน cast เนี่ยเขา target นะ เพราะฉะนั้น Narset ก็จะ trigger double นะครับ ไม่ว่าจะเป็นenchant ตัวของ Shining Impetus นะครับ หรือว่า ตัวของ Curse เนี่ย เราก็แปะใส่คนเดียวเลย 2 ใบ นะครับผมตีเขาไป ใครตีเขาเราได้ treasure เราได้โกนะดีกว่า treasure ไม่ต้อง tap ส่วนใบด้านซ้ายก็ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็เป็น spell ที่เป็น target เราก็ได้ Copy ถ้าเกิดว่าเราไล่มันเป็น second spell นะครับ อันนี้คือเป็นเซตในการฟาร์มของเรา ฟาร์มเสร็จปุ๊บ เราจะปิดเกมยังไง Electro Dominance อย่างเงี้ยครับผม เอา Infinite Treasure มาแล้วก็ยิงโป้งเข้าไป นะครับ หรือว่าจะยิงด้วยตัวของ Explosion ก็ได้นะ ทีนี้ในระหว่างเกมถ้าเราอยากจะทำ damage เนี่ย มันก็จะเป็นพวก ที่ cast spell แล้วได้ลูกอย่างตัวของ Third Path Iconoclast นะครับ หรือ Monastery Mentor หรือใบใหม่ที่เป็น Enchantment ที่ cast Second Spell มันจะวางไว้ให้ตัวเองแล้วได้ลูกเนี่ยครับผม ก็สร้างลูกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เอาพวก โทเค็นพวกนั้นนะครับ ไล่ตีไล่หวดนะครับ หรือว่าจะเป็นการ cast เพื่อเอาไป Enchantment Scroll มาบวกพลังแล้วหวดก็ได้นะครับ ก็จะเป็น core deck คร่าวๆที่มันให้มานะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ ตัดออกนะครับผม ในส่วนของการที่จะตัดออกเนี่ยก็คือจะเป็นใบที่หนึ่งคือร่ายยากนะครับ เพราะว่าในการที่จะทำ second spell เนี่ย มันก็ต้องมีค่าร่ายที่มันพอที่จะร่ายได้2ใบครับในแต่ละ turn Synergy น้อยนะ ก็เดี๋ยวไปดูเลยกันว่ามัน Synergy น้อยยังไงแล้วทำไมผมถึงเอาออกนะครับ แล้วก็เป็น spell ที่มันไม่ target นะ ตรงนี้เราจะปรับออกแค่ 12 ใบนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือพวกร่ายยากเลย ส่วนใบที่ 2 เนี่ย ก่อนอื่นเลยใน deck เราจะมีตัวของ Liar ที่มันบอกว่า Spell Can't be Counter อยู่นะครับ ถ้าใส่ตัวนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ใส่ Transcendent Dragon เพราะว่า Liar มันให้ในส่วนของการเล่นจากหลุมได้ด้วยนะครับ แต่ Transcendent Dragon เนี่ยมันโอเคว่ามันเป็นใบที่ทำให้เรา Second Spell นอก turn ได้ แต่ข้อเสียคือเราต้องเปิด mana ไว้6 mana นะ cast มันมาเคาน์เตอร์ แล้วเอาไอใบที่เคาน์เตอร์มาเล่นแทนเป็น Second Spell ได้ แต่ว่าพอ deck เราใส่ไปส่วนของ Liar อยู่เนี่ย เราก็เลยเอา Transcendent Dragon ออกดีกว่า หรือว่าถ้าอยากจะใส่เคาน์เตอร์จริงอ่ะก็เอาทั้ง Liar ทั้ง Transcendent Dragon ออกแล้วไปใส่พวก counter spell หรือ negate ที่มันไล่แค่ 2 หรือว่าถ้ามีงบหน่อยก็เพิ่มเป็นพวก Swan Song An Offer อะไรพวกนี้ครับผม หรือเคาน์เตอร์ฟรีทั้งหลายเนี่ยก็แล้วแต่จะจัดหามานะ ตัวของมังกรแดงเนี่ยจริงๆเก่งนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอลงมาแล้วจะกลายเป็นเป้าแทน แล้วก็ไล่เยอะด้วย เรามีตัวอย่าง Guttersnipe ที่มันยิง2ออยู่แล้ว เราก็มีใบที่มันมาคู่กับ Guttersnipe ที่เราจะใส่เข้าไปด้วยก็เลยเอาตัวของมังกรอันนี้ออกนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะใส่ก็ใส่ไว้ได้นะครับผมมังกรนี้ แต่ว่าก็ไปหาใบอื่นออกแทนนะครับ Light of Replication นะครับ คือเราไม่ได้ต้องการ Copy เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็เลยเราเอาตัวของค่าไล่สี่อันนี้ออกไป มันกระเนี่ย เป็นใบยืนที่ดีนะ แต่ว่าถ้าในจังหวะที่มันเป็น key cost แค่ key cost upgrade อ่ะ มันกระมันไม่ค่อยได้โจทย์จากการที่ opponent cast second spell หรอก แล้วเรามีตัวของ Ghostly Pistol ที่ถ้าจะตีเนี่ย เราต้องจ่าย2อยู่แล้ว มันก็เลยเอาตัวนั้นอ่ะ ก็แค่ยืน safe ก็พอแล้ว คือใบซ้ายเนี่ยมัน destroy target artifact หรือ creature เสร็จแล้วเจ้าของเขาอ่ะ จะได้เปิดจนกว่าจะเจอ non land แล้วไล่ฟรีออกมานะ คือเราได้ยิงตัวใหญ่เขาไปก็จริงแต่กลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอะครับ มันดูน่ากลัวก็ไปใส่เป็นใบที่มัน destroy ตรงๆไปเลยดีกว่านะ ถ้าอยากจะได้สล็อตของการ destroy ใส่พวก Rapid นะครับผม หรือว่าอย่างตัวของ Path to Exile นะครับ หายไปเลย แล้วก็ลายถูกกว่าด้วย ส่วน Barrel เนี่ย จริงๆ มันเป็นใบที่ช่วยให้เล่น Second Spell ได้ง่ายขึ้นนะ แต่ว่าเทคอะครับ มันบอกว่าถ้าเรา cast ใบแรกเนี่ย มันจะ cast ฟรีในใบที่แชร์ card type และ mana ต่ำกว่าใบแรกที่ cast แต่ว่าใบที่เราต้องการ Copy อ่ะมันคือเราเปิดด้วยใบถูกแล้วตามด้วยค่าร่ายใหญ่ มันก็เลยขัดกันนิดนึงก็เลยเอาออก ส่วนจินเนี่ยครับค่าร่าย spell เราลดลงหนึ่งก็จริง แต่ว่าเรามีไอ้กอบลินอันนั้นแหละเราก็เลยเอาออกคือตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ ส่วนใบพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นใบที่มันไม่ target นะ เป็นใบฟาร์มที่มันไม่ target นะครับ ส่วน Faithless Looting เนี่ย จริงๆ มันเป็นใบที่โอเคเลยนะ ได้จากแค่หนึ่งแดงแล้วก็จั่วสอง disc สองอะแต่ว่าพอเรามีตัวชิโก้กับนาเซเราอยากได้สเปคที่มัน target ก็เลยเดี๋ยวมีใบที่มาเพื่อแทน Faithless Looting โดยเฉพาะ ต่อไปส่วนของการเอาการ์ดเข้ามานะครับ ตัวของการ์ดที่เข้ามาเนี่ยคือแน่นอนเราเป็น deck ที่อยากจะฟาร์ม และเราอยากจะฟาร์มมากๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มใบฟาร์มเข้าไปอีกนะครับแล้วก็หาตัวช่วยจั่วทั้งหลายเข้ามานะครับ เราเป็น deck Jeskai อ่ะมันจะขาดตัวสร้างโทเค็นสุดจ้าบตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่เข้ามา แล้วก็นอกจากพวกตัวสร้างโทเค็นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบมีโทเค็นเยอะแล้วได้อะไรด้วยนะ แล้วก็ไปเพิ่มพลังนั่นเองครับนะครับผมโอเคอ่ะ Witchmark Witchmark คือมาแทน Faithless Looting เลยแค่นั้นเลยนะครับ ส่วน 2 ใบตรงกลางกับใบขวาก็คือ creature เราตีเข้าเราจะได้จั่วแค่นั้นเลย ก็คือโทเค็นเราเยอะเราก็เอาโทเค็นนะครับ ตีไปแล้วเราก็จั่วตามโทเค็นที่ตีเข้า เพื่อให้มันตีเข้าได้ง่ายขึ้นเนี่ย เราก็เลยใส่ที่ไกก้านะครับผมแต่เดี๋ยวมาพูดถึงเอาใบซ้ายก่อน Curiosity เนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็น Enchant Aura ถ้าเราไล่ใบที่ 2 เนี่ย trigger ของ Narset มันจะสร้าง Copy Marble นะ ใบเนี้ยมันบอกไว้ว่าถ้า creature เราทำ damage ใส่ opponent เนี่ย เราจะได้จั่วต่อ opponent นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราแปะใส่ Gutter Snipe เนี่ย แล้วเราไล่ instant หนึ่งไป มันจะยิงใส่ player opponent ทั้งหมดที่เราเล่นในวงนะ เราก็จะได้จั่วตามนั้นเลย ปกติ EDH เล่น 4 คน เราก็จะได้จั่ว 3 ใบ หรือถ้าเราเล่นวงใหญ่กว่านั้นเนี่ย เราก็จะได้จั่วเพิ่มนะครับ ก็เลยเป็นใบที่ช่วยฟาร์มอีกใบหนึ่งที่ใส่มา Geiga's Victory นะครับ ยังไงก็ควรจะต้องใส่ใบนี้นะ เพราะว่าเราเล่น non creature spell เนี่ย เราจะสร้าง White Spirit 1-1 เป็น Flying นะ sac Spirit ได้แดง มันจะทำให้เราวน spell ได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ย พวกสปิริตพวกเนี้ยก็เป็น Flying นะ มันทำให้เราตีเข้าได้ง่ายขึ้นทำให้ใบฟาร์มของเราเนี่ยมันได้จั่วง่ายขึ้นใบฟาร์มของเราคือ 2 ใบนี้ Fossil Piracy กับ Binding of Tasha ที่ creature ตีเข้าได้จั่วนะครับ ก็เอาพวกสปิริตเนี่ยไล่ขวดไปไล่จั่วไปฟาร์มไปนะครับ Storm Splitter เนี่ยก็จะเป็นใบที่ช่วยสร้างโทเค็นให้ตัวเองครับ เพราะว่าพอเรา cast ปุ๊บมันจะเบิ้ลไปเรื่อยนะ Cast มาครั้งแรกสร้าง Copy ตัวเองมาหนึ่งตัว เท่ากับว่าเรามีไอเนี้ยอยู่สองตัวแล้ว cast อีกรอบมันก็ Copy Copy มันก็กลายเป็นสี่ตัว cast อีกรอบก็กลายเป็นแปดตัว มันจะเบิ้ลไปเรื่อยๆ Force Keep ก็เลือกก็ได้ว่าเราจะจั่วการ์ดหรือให้ creature เรามี Trample และ Haste นะครับ คือ creature มากมายพลังเยอะแยะ ถ้าเราเจออีกฝั่งที่มันเป็นหอดเหมือนกันเนี่ย ก็กลายเป็นว่าตีไม่เข้านะติดมีตัวนี้เอาของ Steamer มาใช้ครับ มี Trample Haste ลูกออกมามีตีเข้า แล้วก็ haste ตีได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นพวกที่ขาดมือเนี่ย ก็เอาข้างบนนะครับผมไปใช้ตีเข้าได้ตัว Jeskai Ascendancy กับ Narset เนี่ย เป็นใบที่จะทำให้ creature เราตัวใหญ่นะครับ เวลาเรารับ spell เข้าไปเนี่ยครับผมมันจะตัวใหญ่ตัวโตนะครับ เพราะว่า Narset แจก prowess Jeskai Ascendancy บอกบวกหนึ่งบวกหนึ่งและ untap ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงที่มา untap เนี่ยแหละ มันจะเป็น combo ที่เราจะเล่นกันในส่วนของที่เราอัปเกรดเข้ามานะครับ Sorcerer Class text บนลงมาตัวสองที่สองไม่มีอะไรครับ ความมือ เทคตรงกลาง creature เราสามารถ tap เพื่อ add mana ได้นะครับ แล้วก็เอา mana นั้นไป cast instant sorcery อย่างเดียวนะ หรือว่าเอาไปอัพเวลก็ได้ ทีนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่าเราเอาไอ้ตัวนาคที่เราเยอะๆครับ หรือว่าลูกของไก่กาครับ หรือลูกอื่นๆเนี่ย tap เอา mana มาไล่ spell แล้วก็ไล่ instant ไป มันก็ลุกกลับมา แล้วเราก็วนไปเรื่อย หรือว่าตัวของใบตรงกลางครับ Prosperous Partnership text ง่ายมากครับ ลงมาได้โทเค็นสองตัว tap creature สามตัว เราได้ treasure หนึ่งอัน คือถ้าไม่มี Sorcerer Class ใช้ Prosperous Partnership ครับ tap เอา Treasure แล้วก็เอา e Treasure นะครับ ไปไล่ spell พอไล่ spell ถ้าเรามีตัวของ Jeskai Ascendancy มันก็จะ untap กลับมาหมดนะครับผมไล่พวก non creature นะ อีกใบหนึ่งใบเนี้ยทีเด็ด Retention Helix นะครับ แปะให้ creature หนึ่งตัว creature ตัวนั้นมีเทคบอกว่า tap แล้ว return non land permanent Combo ยังไง tap artifact ของเราครับผม แล้วก็ไล่ artifact ของเราใหม่ ถ้าเรามี Jeskai Ascendancy นะครับ กับ artifact นั้นสมมุติว่าเป็น Sol Ring เราจะได้ Infinite Rage ทันทีครับ เพราะว่า Sol Ring ไล่หนึ่ง tap ได้สอง mana ไฟแล้ว tap creature ดีด Sol Ring ขึ้น แล้วไล่ใหม่นะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติไม่ใช่ Sol Ring เป็นไล่สองอื่นเนี่ย แต่ว่าเรามีตัวของไก่กานะครับผม เวลา cast เนี่ยมันจะได้สปิริตแล้วก็มันสามารถ sac spirit เอาหนึ่ง mana ได้ เพราะฉะนั้น ไอ artifact ที่ร่ายสองครับ มันจะ add ได้หนึ่ง mana ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่า sac spirit กับอันนั้นนะครับ ได้ mana เท่ากับสองมันก็จะเป็นการเก็บ stack Storm ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ไปอ่านตัวของ Jeskai Ascendancy อันนี้มันบอกว่าถ้าเรา cast non-creature spell เราจะสามารถจั่วและ dis ได้ เพราะฉะนั้น เราก็ทำวนไปเรื่อยครับ แล้ว dis หา Sol Ring เพื่อที่เราจะกลายเป็น Infinite Mana ในท้ายที่สุดนะครับ เป็น combo ที่ติดเอาไว้นะ เสร็จแล้ว Infinite Mana ก็จะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะไป cast Electrodominance ยิงคนตายหนึ่งคนก็ได้นะครับแต่จริงๆต้องบอกว่า combo เนี่ยเป็น combo ที่ใช้ง่ายถ้าไอตัวของไกก้าเป็น commander นะ เพราะว่ามันหาไกก้าออกมาง่าย แต่ถ้าไม่ได้เป็นไกก้าเป็น commander เนี่ย ก็ถ้ามี Prosperous Partnership อยู่ด้วยเนี่ย ก็เล่นง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวที่ออกมาไม่ต้องติด haste แล้วมัน tap เอา treasure ได้เลย พอมัน tap เอา treasure อย่างน้อยมีสามตัวกับตัวเนี้ยกับตัวที่แปะ Ethereal Helix เนี่ยอย่างน้อยมีสี่ตัวเราก็วน loop ได้แหละครับ วน loop โดยไม่ต้องเสีย mana ละ tap สามตัวเอาหนึ่ง treasure tap เอาตัวที่แปะนะครับ ตัวที่แปะ Helix เนี่ยดีด artifact ค่าร่ายสองนะครับผมไอ artifact ค่าร่ายสองอันนั้นเราก็ tap เอาหนึ่ง mana ลอยไว้ สมมติว่าเป็น talisman เนาะ tap เอาหนึ่ง mana ลอยไว้ปุ๊บเอา treasure sac กับหนึ่ง mana ลอยเป็นสอง mana ลงใหม่แล้วก็ loop นะครับแล้วถ้าเกิดเรามีตัวสร้างโทเค็นอย่าง Third Path Iconoclast หรือ Monastery Mentor เนี่ย มันก็จะได้ Infinite ลูกออกมานะครับแล้วเราก็ loop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับได้ พอเรา loop ไปสักพักหนึ่งเราก็ค่อยวนหาการ์ดจากจอ disc นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว combo ประมาณนี้นะครับ ก็คือหลักๆฟาร์มฟาร์มเสร็จสร้างโทเค็นนะครับแล้ว buff พลังให้โทเค็นจาก Jeskai Ascendancy ตีหน้าเสร็จเพื่อให้มันตีได้ง่ายขึ้น มี Forgive Seed มาทำให้มันตีติด Trample นะครับ มีตัวของ Kykar, Wind's Fury หรือ Storm Speaker เนี่ย มันทำให้โทเค็นเรามีมากขึ้น จั่วจากพวกColossal Piracy หรือ Biden นะครับ แล้วก็ถ้ามือจังหวะมันไปได้เนี่ย ก็ใช้ combo ปิดก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นตัวของ Jeskai Striker ที่อัปเกรดมานะครับ ถ้ามีคำถามหรือว่าแบบว่าทำไมใบนั้นเอาออกใบนี้ไม่ใส่หรอครับอะไรเงี้ยก็พิมพ์เข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปตามตอบให้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ